คำถามยอดฮิตค่ะ สามารถให้ยาพาราเซตามอลหรือยาลดไข้เด็กในน้องหมาและน้องแมวได้ไหมคะหมอ วันนี้หมอน้ำผึ้งจะมาไขข้อข้องใจให้ค่ะ ยาลดไข้ของเด็กก็มีส่วนผสมของพาราเซตามอลนั่นเอง ซึ่งมีตัวยาทางชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอะเซตามิโนเฟนค่ะ ในน้องหมามีความสามารถในการขับยาตัวนี้ได้ต่ำ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดการสะสมที่ตับเป็นพิษต่อตับ และทำให้ตับวายได้ค่ะ ส่วนน้องแมวค่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะน้องแมวไม่มีเอนไซม์ในการขับยาตัวนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะยิ่งทำให้เป็นพิษสูงมากขึ้น เกิดภาวะเลือดผิดปกติ ทำให้เยื่อเมือกเหงือกกลายเป็นสีม่วงค่ะ และทำให้เกิดตับวายแล้วก็เสียชีวิตได้ในที่สุด ในปัจจุบันนี้มียาลดไข้สำหรับน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะแล้วค่ะ แล้วก็มีความปลอดภัยมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้สึกว่าน้องเป็นไข้ แนะนำว่าให้รีบพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงดีกว่า และถ้าน้องเป็นไข้ คุณหมอก็จะได้ให้ยาลดไข้ที่ปลอดภัยกับน้องหมาน้องแมวของเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นได้คำตอบกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ควรให้พาราไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะเพราะจะทำให้ตับวายและที่สำคัญมีโอกาสถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะ เรื่องน้องสี่ขาปรึกษาหมอน้ำผึ้งนะคะ